ก็สวัสดีเพื่อนๆทาง YouTube และเพจนานาอาชีพนะครับ คลิปนี้นะครับก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูการทำหมูปิ้งไม้ละห้าบาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ชิ้นส่วนหมูนะครับ เอาส่วนไหนมาทำนะครับ สูตรที่เราจะทำนี้นะครับ จะใช้หมู เนื้อหมูนะครับ สองกิโลครึ่งนะครับ แล้วก็มันแข็งหมูครึ่งกิโลกรัมรวมเป็นสามกิโลกรัมนะครับ นี่นะครับ เนื้อหมูนะครับ นี่เป็นสัน นี่เป็นเนื้อสะโพกครับ เนื้อสะโพกหมูนะครับ นี่โลละร้อยสิบบาทนะครับ อย่างสวยเลยนะครับ ไปหาเลือกซื้อมานะครับ เนื้อสะโพกนะครับ แล้วก็มีมันแข็งนะครับ มันแข็งหมูนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ จะเป็นชิ้นส่วนไหนก็ได้นะครับ เป็นชิ้นส่วนหมูนะครับ จะเป็นสะโพก เป็นสันนอกสันในได้หมดนะครับ เอามาทำขอเลือกให้มันดีๆหน่อยนะครับ ไปซื้อในตลาดนะครับ นี่เป็นหมูเกรดรองนะครับ แต่ก็สวยนะครับ ใช้ได้นะครับ โลละร้อยสิบบาทนะครับ ถ้าเป็นหมูเนื้อแดงหมูดีเลยก็จะร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่เราเอามาทำจะขายไม้ละห้าบาทนะครับ เมื่อซื้อมาแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ หั่นนะครับ หรือ ถ้าไปซื้อตามร้านที่มันใหญ่เขาจะสไลด์มาให้เลยนะครับ นี่อย่างเนื้อนี่นะครับ เขาสไลด์มาให้เลยนะครับ เป็นแผ่นบางๆประมาณ หนาประมาณสอง หนึ่งมิลลิเมตรนะครับ ประมาณมิลลิเมตรนะครับ หนาประมาณนี้นะครับ บางเจี๊ยบนะครับ แล้วก็มันแข็งนี่นะครับ ก็ให้เขาสไลด์ได้นะครับ มันจะเท่าๆกัน หรือเขาไม่สไลด์เราก็มาหั่นเองนะครับ ส่วนท่านไหนที่ไม่มีเครื่องสไลด์นะครับ ก็ให้มาหั่นเองนะครับ หั่นมือนะครับ นี่ผมก็หั่นมือนะครับ ก็หั่นเป็นชิ้นบางๆเล็กๆนะครับ ยาวประมาณสักสามเซนติเมตรประมาณนี้นะครับสำหรับมันแข็งนะ หนาก็ประมาณสองมิลลิเมตรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาหั่น หั่นเสร็จแล้วจะมาหมักนะครับ นี่นะครับ มันแข็งก็หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หั่นยาวประมาณสัก สามเซนติเมตรนะครับ ประมาณนี้นะครับ บางสัก สองมิลลิเมตรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ส่วนเนื้อมันนะครับ อันนี้เขาสไลด์มาให้นะครับ ก็จะหั่นประมาณสามเซนติเมตรประมาณนี้นะครับ ยาวนะครับ ประมาณสามเซนสามเซนก็กะเอาครับ ไม่ต้องเป๊ะๆนะครับ ก็หั่นประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ชิ้นใหญ่ช่างมันนะครับ ไม่เป็นไร เราหั่นทางขวางแบบนี้นะครับ นะครับ หั่น ให้ยาวประมาณสามเซนติเมตรนะครับ นี่นะครับ ก็ยาวเท่ากับมันมันแข็งนะครับ เนื้อมันนะครับ เขาสไลด์มาแล้วมันก็จะหั่นง่ายนะครับ นะครับ หลังจากหั่นเสร็จชิ้นส่วนก็จะประมาณนี้นะครับ ครับสูตรนี้สามกิโลกรัมมีเนื้อหมู ตัวนี้เป็นเนื้อ สะโพกนะครับ สองกิโลครึ่ง แล้วก็มีมันแข็งหมูครึ่งกิโลกรัม รวมเป็นสามกิโลกรัมนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูเครื่องปรุงกันว่ามีอะไรบ้าง นะครับ หลังจากหั่นหมูเสร็จนะครับ เราก็จะมา ตำกระเทียมนะครับสามเกลือนะครับ กระเทียมพริกไทย แล้วก็รากผักชีนะครับ ใช้ผักชีสักสามสี่ต้นนะครับ แล้วก็กระเทียมประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะพูนๆนะครับ ถ้าตำละเอียดแล้วกะเอานะครับ แล้วก็พริกไทย จะใช้พริกไทยดำหรือพริกไทยขาวก็ได้นะครับห่อละห้าบาทนะครับห่อหนึ่งนะครับ โดยเราจะมาปั่นนะครับ เดี๋ยวจะใช้เครื่องปั่นนะครับ ง่ายดีนะครับ นะครับต่อมาจะพาเพื่อนๆมาดูเครื่องปรุงนะครับ ว่าเราจะใช้อะไรบ้างนะครับ ก็มีนะครับ นี่นะครับพริกไทยกระเทียม แล้วก็ต้นผักชีที่เราเตรียมไว้นะครับ แล้วก็มีเบกกิ้งโซดานะครับ เราจะใช้สักครึ่งช้อนชานะครับ แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะครับ เราจะใช้สักสามขีดนะครับ นะครับ แล้วก็มีเกลือป่นนะครับ ผงชูรสนะครับ แล้วก็แป้งมันสำปะหลัง แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะครับ ตาเด็กสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ ซีอิ๊วดำ นี่นะครับ น้ำปลานะครับ ก็ขอให้ใช้ทิพรสนะครับ น้ำปลาแท้ทิพรสนะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ขาดไม่ได้คือมะพร้าวขูดนะครับ เราจะใช้ประมาณสามขีดหรือสี่ขีดนะครับมะพร้าวขูดเราจะคั้นเอาแต่น้ำเอาแต่หัวกะทินะครับ เพราะว่าเราใช้มะพร้าวขูดเพราะว่าเราจะให้มันออกมารสชาติแบบ โบราณโบราณนะครับ เหมือนท่านกินอยู่ข้างทางนะครับ หรือเพื่อนๆท่านใดจะใช้เป็นกะทิกล่องก็ได้นะครับ ก็ใช้หนึ่งกล่องนะ แต่แนะนำให้ใช้มะพร้าวขูดนะครับ เพราะว่ามันจะได้รสชาติอร่อยกว่ากันเยอะนะครับ เดี๋ยวเราจะเอากะทิไปคั้นก่อนนะครับหรือจะมาผสมกันนะครับ ส่วนสูตรเครื่องปรุงโดยละเอียดนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ ไปดูในใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะลงไปให้ใต้คลิปนะครับ เพื่อนๆก็เข้าไปดูใต้คลิปนะครับ สูตรเครื่องปรุงนะครับ นะครับ ต่อมาเราจะมาผสมเครื่องปรุงกันนะครับ ก็นี่นะครับพริกไทยที่เราตำนะครับ ก็ใส่ลงไปนะครับ ตามด้วยนะครับ น้ำ กะทินะครับ เอาคั้นเอาจากมะพร้าวขูดนะครับ นี่นะครับ ประมาณหนึ่งถ้วยแกงนะครับ ใส่ลงไปนะครับ เอาแต่หัวกะทินะครับ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บนะครับสามร้อยกรัมหรือสามขีดนะ เกลือป่น สองช้อนครึ่งนะครับ ก็ใช้ช้อนโต๊ะเราเนี่ยนะครับ ปัดปาดออกมานะครับ ไม่ต้องพูนนะครับ นะครับสองช้อนครึ่งนะ น้ำปลาสองช้อนครึ่ง ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนครึ่ง ซีอิ๊วดำครึ่งช้อนโต๊ะ แป้งมันสำปะหลังสี่ช้อนโต๊ะนะครับ แป้งมัน พูนๆหน่อยนะครับ แป้งมัน ตามด้วยผงชูรสครึ่งช้อนโต๊ะ เบกกิ้งโซดา ประมาณหนึ่งช้อนชา ประมาณหนึ่งช้อนชา ใส่สีผสมอาหาร เหลืองไข่นิดหน่อยไม่ต้องใส่เยอะนะครับ จะใส่ไม่ใส่ก็ได้นะครับตอนนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะสีแต่ใส่นิดนึงเพิ่มสีสัน จากนั้น คลุกเคล้าให้น้ำตาลปี๊บมันละลาย โอ้ลืมนะครับน้ำมันหอย สองช้อนครึ่ง นะครับก็ใช้ช้อนโต๊ะเนี่ยครับตวง ครับลืมน้ำมันหอยนะครับ นะครับคลุกเคล้าให้น้ำตาลมันละลายนะครับ จากนั้นก็ไปหมักหมูได้นะครับ ครับจากนั้นก็ที่หมักหมูที่เราเตรียมไว้ นวดให้เข้ากัน เราจะเอานิ่มขนาดไหนก็ขึ้นอยู่กับการที่เรานวดนะครับจะให้มันนิ่มขนาดไหนนะครับเอาแบบละลายในปากก็นวดนานๆหน่อยนะครับ ถ้าอยากให้มันเป็นชิ้นๆก็ไม่ต้องนวดนานนะครับ แต่อยากให้หมูมันนิ่มนะครับ เราขายวันต่อวันแบบนี้นะครับก็นวดนานๆนวดจนน้ำ ที่เราปรุงครับเครื่องปรุงเรานี่มันหายไปนะครับให้มันเหนียวนะครับเป็นอันใช้ได้นะครับ นะครับหลังจากที่เรานวดจนได้ที่แล้วเราคิดว่าพอแล้วนะครับก็ให้เพื่อนๆเติมน้ำมันพืชนะครับสักสี่ช้อนโต๊ะนะครับเพื่อหมูเราจะไม่ได้แห้งนะครับเวลาย่างนะครับแล้วก็เป็นการถนอมอาหารด้วยนะครับ ให้หมูเราอยู่ได้หลายวันนะครับ จากนั้นก็นวดให้น้ำมันพืชซึมซับ เข้ากันนะครับ ก็เป็นอันใช้ได้นะครับก็หมัก ใส่ตู้แช่ไว้สัก ชั่วโมงหนึ่งค่อยเอาไปเสียบนะครับจะได้เสียบง่ายนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับวิธีหมักหมูปิ้งขายไม้ละห้าบาทนะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับและเพื่อมีคลิปดีๆเพื่อนๆก็จะไม่ได้พลาดนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้นี้ก่อนนะครับไว้แค่นี้ก่อนคลิปหน้าก็ไปดูวิธีเสียบกันนะครับ